สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Vios Toyota Vios Gen สอง นะครับคันนี้เป็น Gen สอง น่าจะปีโมเดล สองพันแปด ป่ะผมไม่แน่ใจเรื่องปีนะแต่เอาเป็นว่าเป็น Gen สอง นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อยางใหม่ขอบ สิบหก นิ้วนะครับแล้วก็โช๊คสตรัท ปรับเกลียว Caribbean นะครับ Caribbean Fin นะครับผมตามรูปภาพเลยนะครับ คันนี้ปรับเซตให้อมล้อแบบสวยๆนะครับระยะแบบ เน้นสวยงามเน้น fitment หล่อๆนะครับกับล้อขอบสิบ สิบหกกว้างเจ็ด off สามสิบห้านะครับยางสองศูนย์ห้า ห้าสิบนะ fitment จะประมาณนี้ด้านหลังก็จะไม่ล้นนะครับยังอยู่ด้านในซุ้มนะ โช้คก็จะเป็นของ Caribbean Fin นี่ครับ แกนเหลืองตัวนี้เลยนะครับนี่ ปรับเซตได้สูงต่ำตามสั่งนะครับแล้วก็ปรับ เออ เขาเรียกว่าปรับนิ่มแข็ง สามสิบ ระดับนะครับ fitment จะประมาณนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวใช้นิ้วมือสอดจะเห็นภาพง่ายๆนะครับ สองนิ้วอุ้ยสองนิ้วพอดีเป๊ะเลยนะไม่หลวมไม่คับนะครับคือสองนิ้วแบบ เป๊ะๆอ่ะ นี่นะครับด้านหลังส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ fitment น่าจะเตี้ยกว่าหลังนิดนึงเพราะผมตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นอ่าประมาณหนึ่งนิ้วหลวมนะครับหนึ่งนิ้วหลวมนะครับแต่ไม่เท่าสองนิ้วเข้าไม่ได้นะ หนึ่งนิ้วหลวมๆอันนี้คือลูกค้าอยากได้หน้าทิ่มนิดนึงนะครับ สเต็ปยุคเก้าสิบนะจัดให้ตามสั่งนะครับกับล้อขอบสิบหก ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวตัวล้อผมพาไปลงรายละเอียดนะ ล้อยางสปริงล้อยางโช้คสตรัทปรับเกลียวชุดนี้นะครับจบอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เป็นล้อยาง สองหมื่น นะครับล้อพร้อมยางเนี่ยจบอยู่ที่ สองหมื่น นะ โช้คตัวนี้ซื้อในราคาโปรโมชั่นจบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน จบอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับรวมทั้งหมดแล้วนะ ล้อยางโช้คนะครับตั้งศูนย์จบหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้นะครับป่ะ โอเคนะครับมาต่อกันที่ตัวล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า รหัส X สีเข้มนะครับเป็นงาน Atomic นะครับขอบสิบหกกว้างเจ็ด off สามสิบห้านะครับผมตัวนี้ เป็นรหัส X นะ สเกลค่อนข้างเทียบแท้นะครับ มีจุ๊บแถมให้นะครับแล้วก็น็อตนะครับแล้วก็เป็นยางไทยหลินหลงนะครับตัวนี้เป็น ยางไทยเบอร์สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบหกนะครับเป็นรุ่น CrossWind นะครับ ดอกยางจะเป็น rotation สามารถสลับซ้ายขวาหน้าหลังได้อิสระเลยนะครับแก้มยางสองศูนย์ห้าบอกเลยว่า อม oversize โคตรๆนะครับอมแบบหายเลย อมสวยๆนะครับ กับล้อสีไฮเปอร์แบ็คเข้มนะครับ Atomic ล้อพร้อมยางชุดนี้ สองหมื่นถ้วนนะครับ โปรโมชั่น สองหมื่นถ้วนนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ และแนวทางนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือเลยนะครับ กับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ